สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ที ที บี ยินดีให้บริการวันนี้มีอะไรช่วยดูแลครับ
พี่ครับพอพอดีจะมาดูรายละเอียดพวกรีไฟแนนซ์บ้านนะครับจะรีจากจากธนาคารอื่นมาจะขอทราบรายละเอียดหน่อยได้ไหมครับ
เอ่อ ดีจากธนาคารอื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้อยู่อยู่ที่ธนาคารอื่นประมาณเท่าไหร่อะครับ
ประมาณห้าแสนครับพี่
อ๋อแล้วก็แล้วอยู่ที่อื่นครบสามปีหรือยังครับลูกค้า
อ่าครบแล้วครับ
แล้วก็จะจะรีมาตรงนี้ใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวอ่าเบื้องต้นนะครับขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับชื่อสุทธิเกียรติ
ใช่ใช่
แก้วเนตรนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ เอ่อธุรกิจการเงินนะครับ อ่ารหัสนายหน้าประกันชีวิตนะครับอยู่ที่ห้าแปดศูนย์สามศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งหกนะครับแล้วก็อ่ารหัสนายหน้าประกันวินาศภัยนะครับอยู่ที่หกหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่หนึ่งหกหกสามนะครับแล้วก็อ่ารหัส อ่า กองทุนนะครับอยู่ที่ ห้าแปดศูนย์สามศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับคุณลูกค้าอยู่ที่แบงก์เดิมใช่ไหมครับอยู่ที่ประมาณห้าแสนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วครบสามปีแล้วใช่ไหมแล้วแล้วปัจจุบันนะครับอ่าคุณลูกค้าเนี่ยอ่า
ครบแล้วครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่อะครับตอนนี้
ตอนนี้เป็นพนักงานวิสาหกิจครับ
โทษนะครับเงินเดือนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ประมาณสามหมื่น
ประมาณสามหมื่นใช่ไหมแล้วเดิมที่คุณลูกค้ากู้อะครับเป็นกู้เดี่ยวหรือกู้ร่วมมาครับ
ใช่ครับ เป็นกู้เดี่ยวครับ
กู้เดี่ยวใช่ไหมครับแต่ก็ตอนนี้เหลือห้าแสนใช่ไหมอยากจะลองรีมาใช่ไหมครับก็อ่าเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับขอ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับแต่ก่อนจะแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับเดี๋ยวรบกวนขออ่าแจ้งสิทธิตารางผู้บริโภคก่อนนะครับก็อ่าหนึ่งนะครับวันนี้สิทธิลูกค้าจะได้สิทธิในการอ่าข้อมูลที่ถูกต้องในวันนี้นะครับสองสิทธิที่ได้รับการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และการบริการอย่างอิสระนะครับแล้วก็สามสิทธิที่ได้รับ ข้อร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมนะครับแล้วก็สี่สิทธิที่ได้รับพิจารณาหากเกิดความเสียหายนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับขออนุญาต รบกวนขอบัตรประชาชนนิดหนึ่ง
โอเค อืม ที่สอง
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าเปิดแมสให้นิดหนึ่งนะครับ
ใช่
โอเคปิดได้เลยครับ คุณคทาวุฒินะครับ
ครับ
เคยมีข้อมูลที่ ที เอ็ม บี ไหมครับ
เออยังไม่เคยเลยครับพี่
โอเคนะครับ
อยากทราบพวกแบบอัตราดอกเบี้ยหรืออะไรเงี้ยเงื่อนไขแล้วพวกเงื่อนไขต่าง
ได้ครับได้ครับ ในกรณีของคุณลูกค้ารีไฟแนนซ์นะครับก็จะอยู่ที่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะครับเกี่ยวกับการรีไฟแนนซ์นะครับให้คุณลูกค้านิดนึงนะครับก็ลักษณะการรีไฟแนนซ์เนี่ยนะครับพื้นฐานเลยก็คือถ้าวันนี้วงเงินขั้นต่ำนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทนะครับแต่ในกรณีของคุณลูกค้าเนี่ยมันอยู่ติดอยู่ที่ ห้าแสน อยู่แล้วใช่ไหมครับก็สามารถรีไฟแนนซ์มาได้อันนี้ก็คือ
ๆใช่ครับ
มาตรฐานเลยแล้วก็สูงสุดไม่เกินห้าสิบล้านนะครับคุณสมบัติของผู้กู้นะครับตอนนี้คุณลูกค้าอายุอยู่ที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะครับแล้วก็รายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทปัจจุบันคุณลูกค้ารายได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
สามหมื่นครับ
สามหมื่นใช่ไหมครับก็โอเคแล้วก็สามหมื่นนี่มีส่วนใหญ่มีภาระหนี้สินอะไรเยอะถ้าหรือว่ามีบ้านอย่างเดียวครับ
ก็ ก็จะมีบ้านแล้วก็บัตรเครดิตอีกประมาณนิดหน่อยไม่ไม่เยอะครับ
ก็ได้นะแต่อายุงานก็เกินสี่เดือนขึ้นไปถูกต้องไหมครับนะครับก็อันนี้ถือว่าเข้าเกณฑ์ของธนาคารนะครับแล้วก็ในกรณีรีไฟแนนซ์เนี่ยสูงสุดนะครับเขาให้ไม่เกินสามสิบห้าปีแต่ก็ไม่เกินอายุหกสิบห้าปีถ้าคุณลูกค้าอายุยี่สิบเก้าก็
เกินแล้วครับสามปีแล้ว
เอ่อผ่อนได้ประมาณอ่า ไม่เกินสามสิบห้าปีประมาณสามสิบเอ็ดปีนะครับก็ถือว่ายังยังอยู่ในเกณฑ์ของธนาคารนะครับแล้วก็ เอ่อในส่วนของผ่อนชำระนะครับแบบเนี้ยเขาก็จะมีการผ่อนชำระแบบเอ่อเขาเรียกเป็น normal นะครับก็คือจะเป็นอัตราเดียวที่ว่าเท่ากันเท่าเท่ากันตลอดสัญญานะครับแล้วก็ใน rate ดอกเบี้ยนะครับจะมีสอง rate ด้วยกันแต่ถ้าคุณลูกค้าเป็น rate พนักงานประจำก็จะเป็น rate นี้ขออนุญาตนะฮะ ในอัตราดอกเบี้ยนะครับผมจะที่ rate ให้ จะอยู่ที่ประมาณ ลูกค้าทั่วไปนะครับเพราะว่าจะอยู่ที่ประมาณใน หนึ่งถึงสาม ปีแรกครับจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดศูนย์ห้า ต่อปีนะครับขออนุญาตนะ นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดศูนย์ห้า ต่อปีนะครับแล้วก็ในปีที่สี่เป็นต้นไปนะครับจะ เอ็ม อาร์ อาร์ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสาม ต่อปีนะครับใช้ดอกเบี้ยเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดหกห้า นะครับแต่ในกรณีแรกนะครับในกรณีอันแรกตรงนี้นะครับจะเป็นกรณีที่ธนาคารเนี่ยสามารถรับภาระการจดจำนองก็หมายความว่าธนาคารจะออกค่าจำนองให้คุณลูกค้าสมมติ ห้าแสน บาทใช่ไหมถ้าคิดเป็นตัวเลขนะครับ ห้าแสน บาทค่าจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับถ้า ห้าพัน บาทเนี้ยลูกค้าเอาแบบแรกรับธนาคารจะเป็นคนรับภาระให้ก็คือ ห้าพัน บาทธนาคารจะชำระให้นะครับแล้วก็แบบที่สองก็คือในกรณีที่ลูกค้ารับภาระ จำนองด้วยตัวเองนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม ปีแรกนะครับ เอ็ม อาร์ อาร์ จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าแปด อ่าโทษนะครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ต่อปีนะครับสี่ ปีที่สี่เป็นต้นไปนะครับ เอ็ม อาร์ อาร์ จะลบอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสาม ต่อปีนะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหกห้า ตั้งแต่ปีที่สี่เป็นต้นไป ในกรณีที่สองเนี่ยลูกค้ารับภาระนะครับค่าจดจำนองด้วยตัวเองนะครับแต่ ก็คืออ่าดอกเบี้ยจะถูกลงแต่ลูกค้าต้องเตรียมเงินในส่วนของ
อืม
ห้าพัน นี้สองกรณีนี้นะครับจะต่างกันตรงที่ว่า ถ้าสมมุติเป็นแบบแรกลูกค้าเนี่ย ให้ธนาคารรับภาระจำนองด้วยตัวเองเงื่อนไขก็คือลูกค้าจะต้องอยู่กับแบงก์เนี่ยไปจนถึงห้าปีแต่จริงๆแล้วสามารถรีไฟแนนซ์ตั้งแต่สามปีเป็นต้นไปได้แต่ถ้าคุณลูกค้าครบสามปีแล้วรีไฟแนนซ์ออกไปได้นะครับลูกค้าจะอาจจะต้องคืนในส่วนของค่าจำนองแบงก์มาเช่นในกรณีนี้ลูกค้า ห้าพัน ใช่ไหมครับก็จะต้องคืน ห้าพัน กับแบงก์มาแล้วพอครบสามปีลูกค้าสามารถรีได้นะครับแต่กรณีถ้าภายในลูกค้าเลือกแบบที่สองคือลูกค้าสามารถรับภาระค่าจำนองจดทะเบียนจำนองด้วยตัวเองนะครับในกรณีนี้คือลูกค้าไม่ต้องคืนค่าจำนองแบงก์เวลาครบสามปีเนี่ยลูกค้าสามารถรีรีไฟแนนซ์ออกหรือ
อืม
สามารถย้ายออกไปโดยที่ไม่ต้องคืนค่าจำนองแบงก์ได้เลยนะครับและสองกรณีนี้ถ้าสมมติลูกค้าอยู่ที่ ห้าแสน บาทใช่ไหมครับแล้วลูกค้าต้องการปิดก่อนถ้าลูกค้าต้องการปิดก่อนนะครับภายในสามปีแล้วเป็นเงินสดนะครับแล้วเงื่อนไขก็คือว่า ถ้าลูกค้า ให้แบงก์ออกค่าจำนองให้ภายในสามปีลูกค้าสามารถปิดได้ นะครับแต่จะต้องคืนค่าจำนองแบงก์เหมือนกันเช่นกันนะครับแต่ถ้าในกรณีถ้าเลือกแบบที่สองคือให้แบงก์รับภาระนะครับลูกค้าได้ หลังจากที่ ห้า ปีอ่าหลังจากที่ครบ สาม ปีแล้วนะครับลูกค้าต้องการรีไฟแนนซ์ออกไปยังไม่ครบ ห้า ปี ลูกค้าจะเสียค่าปรับเขาเรียกค่าปรับนะครับอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์อันนี้อันนี้ขออนุญาตแจ้งรายละเอียดก่อนนะครับในส่วนของค่าปรับในส่วนของค่าธรรมเนียมต่างๆที่คุณลูกค้าจะต้องเสียนะครับและในกรณีนี้ทั้งหมดเนี่ยจะมีการฟรีค่าจำนองนะครับมีฟรีประกันอัคคีภัยประกันอัคคีภัยของเรานะครับจะเป็นประกันอัคคีภัยของอาคเนย์ซึ่ง
ได้ อืม อืม
เขาจะคุ้มครอง หนึ่งพัน บาทต่อ หนึ่ง ล้าน
แล้วแล้วระยะเวลาคุ้มครองเนี่ยมันคุ้มครองตลอดสัญญาหรือว่า
นะครับ ก็อันนี้เป็นเป็นตลอดสัญญาเลยครับเป็นคุ้มครองตลอดสัญญาจะเป็นของอาคเนย์นะครับแล้วก็การที่ฟรีค่าจำนอง
อ๋อ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็บวกเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ไม่เกิน สองแสน สองแสน บาทในกรณีหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแต่
อืม
ในกรณี ห้าแสน อันนี้ก็อยู่แค่ ห้าพัน บาทก็ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับในส่วนนี้ก็อยากให้คุณลูกค้าเลือกนะครับให้เลือก
อืม
product ดูว่าอ่าลูกค้าสะดวกแบบไหนแบบที่หนึ่งให้แบงก์ออกค่าจำนองให้หรือว่าแบบที่สองลูกค้าสะดวกออกค่าจำนองเอง
อืม
นะครับก็ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ ถ้า ห้าแสน บาทตรงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนำเสนอ อันนี้เป็นเพิ่มเติมนะครับคือคือเป็นวิธีคิดอัตราเรทดอกเบี้ยนะครับในกรณีถ้า ห้าแสน บาทนะครับคูณประมาณ สามจุดศูนย์ห้า เนี่ยคูณออกไปนะครับแล้วอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า วันประมาณตกแล้วดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับอันนี้คือเป็นวิธีคิดให้ให้ลูกค้าดูว่าถ้าลูกค้าเรากู้ประมาณอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับเราจะต้องคิดเป็นตัวเลขตกแล้วประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้เราก็ คิดให้ลูกค้านะครับเป็นการคำนวณดอกเบี้ยแล้วก็ประเภทการผ่อนชำระให้ลูกค้าด้วยนะครับอย่างน้อย ห้าแสน บาทดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่
อืม
ร้อย แต่รายได้เนี่ยแต่เวลาผ่อนแล้วนะครับต่อปีเนี่ยลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ
เดี๋ยวถามนิดนึงค่ะถ้ามันมีแบบว่าสมัครสามบริการเสริมสามประเภทกับ สมัครครบกับไม่ครบนี่มันมีอะไรบ้างครับสามประเภท
ก็ก็ในกรณีครบนะครับก็จะมาดูตรงนี้เลยครับ ในกรณีที่สมัครครบสามประเภทนะครับก็จะประกอบประกอบไปด้วยจะมี เอ็ม อาร์ ที เอ ด้วยนะครับอันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวรบกวนแจ้งลูกค้าอย่างนี้
อืม
เอ็ม อาร์ ที เอ เนี่ยก็จะมีหนึ่งเลยนะครับลูกค้าจะต้องมีบัตรเครดิต
อืม
หนึ่งเลยต้องเปิดบัญชี All Free ก่อนนะครับเวลาลูกค้าเปิด
อืม
All Free เนี่ยก็จะให้มันหักบัญชีทุกเดือนเลยนะครับกับกรณีที่สองก็คือในเรื่องของบัตรเครดิตนะครับบัตรเครดิตเนี่ยเขาก็จะอนุมัติไม่อนุมัติเนี่ยครับขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเคยมีผลิตภัณฑ์บัตรเครดิตกับธนาคารไหมแต่เท่าที่ผมดูเนี่ย ลูกค้ายังไม่มีบัญชีที่นี่แล้วก็ยังไม่เคยมีข้อมูลที่นี่นะครับในกรณีนี้น่าจะไม่มีปัญหาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของบัตรเครดิตจะอนุมัติได้ก็ต่อเมื่อลูกค้าธนาคารเนี่ยเขาจะดูภาระของลูกค้าแล้วก็รายได้ของลูกค้าเป็นหลักว่าจะอนุมัติได้เท่าไหร่แล้วก็เท่าไหนไหมนะครับและในส่วนของอีกอย่างนึงคือประกันชีวิตประกันชีวิตเนี่ยเป็นของเป็น
อืม
เอ็ม อาร์ ที เอ นะครับก็ต้องบอกว่าในประกันชีวิตตัวนี้จะเป็นของบริษัท Prudential นะครับซึ่งไม่มีผลไม่มีผลต่อการอนุมัติลูกค้าจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับแล้วก็จะ
อืม
ไม่ได้บังคับทำในส่วนนี้นะครับแต่ลูกค้าจะได้เรทอัตราดอกเบี้ยพิเศษในกรณีถ้าลูกค้าทำ เอ็ม อาร์ ที เอ
อืม
ครบสามอย่างนะครับกับกรณีไม่ทำก็จะอยู่ที่ด้านหน้านี้ฝั่งนี้จะเป็นกรณีที่ทำ
อืม
เอ็ม อาร์ ที เอ จะอยู่ที่เรทเท่านี้แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นกรณีที่ลูกค้าไม่ได้ทำ เอ็ม อาร์ ที เอ ก็อย่างที่ผมบอกเอ่อทำ เอ็ม อาร์ ที เอ ก็คือสมัครครบสามอย่างก็จะประกอบไปด้วยบัญชี All Free อ่าบัตร เอ ที เอ็ม อ่าบัญชีออมฟรีบัตรเครดิตแล้วก็ประกันถ้าลูกค้าสมัครไม่ครบสามอย่างลูกค้าจะอยู่ที่ rate อยู่ที่ สามจุดห้าสี่แต่ถ้าสมมติลูกค้าสมัครครบสามอย่างมันก็จะแบ่งอีกว่าลูกค้าจะฟรีจำนองหรือจะให้จะออกเองหรือจะให้แบงก์ออกก็จะอยู่ในช่องนี้นะครับในทั้งส่วนสามนี้นะครับก็ขออนุญาตแจ้งลูกค้านิดนึงนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของช่องทางการติดต่อนะครับของของ
อืม
ที เอ็ม บี เนี่ยลูกค้าก็สามารถโทรไปที่หนึ่งสี่สองแปดหรือเว็บไซต์นะครับ ที ที บี Bank นะครับแล้วก็สามารถมาที่สาขาก็ได้นะครับแล้วก็เอ่อเอกสารตรงเนี้ยวันนี้ลูกค้ามีเอกสารมายื่นไหมครับหรือว่าหรือว่าจะลองมาถามดอกเบี้ยไปก่อนนะฮะ
อืม ก็เดี๋ยว
ยื่นเลย
ยื่นเลยก็ได้ครับพอดีเตรียมเดี๋ยวถ้าเอกสารไม่ครบเดี๋ยวเอามาเพิ่มเติมได้ไหมครับ
ได้ครับได้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงแลกไลน์กันไว้แล้วก็เดี๋ยววันนี้เอาอะไรมาบ้างอะครับ
ได้ บัตรประชาชนครับแล้วก็ไอตัวของทะเบียนบ้านอะไรเงี้ยครับเอามาแต่ว่า
ได้ครับ
แต่ว่าเอกสารอื่นๆของจากที่ที่เดิมต้องใช้ไหมครับพวกเอกสารถ้าจะรีไฟแนนซ์มาจากที่อื่นมันต้องมีใบใบอ๋อโอเค
อ๋อต้องต้องใช้ ใช่ครับใช่ครับอันนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ลูกค้าเซ็นแอปพลิเคชันนะครับขออนุญาตถ่ายบัตรประชาชนนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวขอลายเซ็นตรงไหนบ้าง
ได้ครับ
เดี๋ยวขอปากกานิดนึง
เซ็นรอยก็ได้ครับ
ได้ได้
ครับอันนี้เป็นแอปพลิเคชันนะครับของสินเชื่อการสมัครนะครับในหน้าแรกก็จะมีเขียนว่าลูกค้ารับเป็นบัตรเครดิตรับหรือไม่รับนะครับแล้วก็วงเงินกู้เท่าไหร่นะครับอันนี้ลูกค้าสามารถเซ็นแล้วก็เขียนรายละเอียดได้นะครับตรงนี้ลูกค้าลงนามนะครับตรงนี้จะเป็นให้ความยินยอมนะครับเกี่ยวกับการเปิดเผยเครดิตบูโรนะครับว่าตรงนี้จะยินยอมให้ทางแบงค์นะครับเปิดเปิดเผยเครดิตบูโรหรือไม่นะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของที่อยู่เอกที่อยู่นะครับแล้วก็เรื่องของการจัดส่งเอกสารรบกวนลูกค้าลงนามนะครับ
อืม อืม ได้ค่ะ
แล้วแล้วก็ในส่วนอันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนนี้จะเป็น พี ดี พี เอ ครับเกี่ยวกับพรบคุ้มครองเอ่อเงินฝากหรือว่าสินเชื่อของคุณลูกค้านะครับในกรณีถ้ามีสำนักงานใหญ่หรือว่าเครือข่ายที่เป็นเกี่ยวกับธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตเงินออมเงินฝากบัตรเครดิตนะครับเกี่ยวกับเครือข่ายของธนาคาร
อืม
ที บี เนี่ยโทรไปติดต่อสอบถามติดต่อนำเสนอผลิตภัณฑ์คุณลูกค้าจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะครับและในกรณีที่ลูกค้าเซ็นยินยอมหรือไม่ยินยอมเนี่ยก็ไม่มีผลต่อการไม่มีผลต่อการอนุมัติสินเชื่อนี้นะครับ
อืม อืมโอเคค่ะ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลทางการตลาดนะครับนี่คุณลูกค้าสามารถยินยอมหรือไม่เซ็นยินยอมก็ได้นะครับก็อย่างที่บอกว่าไม่มีผลต่อการอนุมัติสินเชื่อครับ
อืม
โอเคครับก็เดี๋ยวเอกสารอื่นๆนะครับก็ลูกค้าเอามาให้ทีหลังเนาะและอันนี้นะครับเป็น
ค่ะ
sales sheet นะครับเป็น sales sheet ที่ที่ผมได้แนะนำลูกค้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆเรื่องของผลิตภัณฑ์ product หรือว่าเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ผมได้แนะนำลูกค้าไปเนี่ยก็จะอยู่ในช่องทางนี้ทั้งหมดเลยนะครับอยากให้ลูกค้าสอบถามเพิ่มเติมได้แล้วก็จะมีเบอร์ติดต่อสอบถามข้อร้องเรียนอยู่ที่หนึ่งสี่สองแปดนะครับแล้วก็เว็บไซต์นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเอกสารที่คุณลูกค้าต้องเอามาเพิ่มเนาะ
ได้ครับ
นะครับก็ โอเคครับลูกค้ามีเอ่อคำถามตรงไหนสงสัยไหมครับ
อ๋อไม่มีแต่เดี๋ยวถ้าสงสัยเดี๋ยวน่าจะถามอีกทีวันที่เอาเอกสารมายื่นนะ
อ๋อได้ครับก็เดี๋ยวเพิ่มเติมเราก็แลกไลน์กันนะแล้วคุณลูกค้าก็ติดต่อเพิ่มเติมตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเอ่อขาดเหลือยังไงเดี๋ยวผมลองตามในทางไลน์นะครับแล้วก็จะแจ้งไปที่คุณลูกค้านะ
ได้ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคเรียบร้อยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณที่ไว้วางใจ ให้ทีมบีเป็นที่ปรึกษานะครับขอบ